สวัสดีค่ะสวัสดี บ่ายๆนะคะ บ่ายวันพฤหัสนะคะ วันนี้ก็จะมาทำ มะขาม ทำฟอร์มมะขามลีลานะคะ มาพร้อมสายฝนนะคะ วันนี้ สายฝนโปรยปลายเลยนะคะ เชิญท่านนายกเลยค่ะ
ครับสวัสดีทุกท่านนะครับ เดี๋ยวเราจะมาปรับแก้รูปทรงด้วยนะครับ พอกิ่งมันโตเราทำไม่ทันเนี่ย ความเยี่ยวของโครงทั้งหมดมันหายไปนะครับ เราจะใช้แค่3กิ่งนะครับเราจะใช้กิ่งในแค่3กิ่งสำหรับต้นนี้นะครับ พวกนี้เราจะตัดออกหมดเลยตัดเพื่อให้มันเห็น ลีลานี่ก่อนนะ
เขา
เห็นลำก่อน
เขา ปิดพัดลม
พอกิ่งพวกนี้ มันใหญ่แล้วมันไปเรียกว่าทำให้ไม้มันลีลาขาดหายไปนะครับเราจะทยอยตัดออกนะ จะไล่จากข้างในจะตัดทิ้งหมดเลยนะครับสำหรับกิ่งใหญ่ๆที่ติดลำต้นตอนเล็กๆก็น่าดูอยู่นะพอมันใหญ่แล้วไม่น่าดูแล้วนะครับ แล้วก็พอมันโตแล้วไปบดบังความงาม นะเราจะตัดออกนะครับ จะไล่ตัดไปเรื่อยๆนะ ผมจะตัดเพื่อให้เห็นตัวนี้ให้ชัดก่อนนะเพราะไม้ต้นนี้เนี่ย ความสวยงามมันอยู่ที่ลายก็ดัดมานะครับ ที่เราตัดออกนะครับ ก่อนตัดเนี่ยไม้มันจะดูไม่เป็นรูปร่างเลยนะครับ ตอนที่เราตั้งไว้เล็กๆนะมันก็ยังดูได้นะครับ แต่พอเราเผลอแผลบเดี๋ยวมันโตเนี่ย จากความสวยงามมันกลายเป็นเรื่องเกะกะไปนะ มันไปบดบังความงามของลำต้นหลักนะครับ เราตัดออกนะเข้ารถได้เข้าหมดได้ยัง
คุณนาวินมากับฝนเลยครับ ปทุมอย่างหนัก
อ๋อ
ครับตอนนี้ ทางนี้ไม่หนักนะคะ ปล่อยๆเรื่อยๆนะคะ ทั้งวันเลยค่ะ
ครับพอลักษณะที่ เอ็นนอนลงนะครับ เราจะกิ่งเนี่ยดัดนะเราจะผ่าระดับอยู่ประมาณเนี่ยนะครับนะเราจะดัดไปข้างหน้านะดัดไปข้างหน้า แล้วมะขามโดยเฉพาะยอดมันจะโตไวนะ มะขามเนี่ยถ้ากิ่งตั้งด้านบนมันจะโตไวทุกต้นนะครับ ไม้พอกิ่งน้อยก็จะดัดง่ายนะครับ ตรงนี้เราจะดัดให้มันทะลุช่องนี้นะจะดัดทะลุช่องนี้ เวลาดูตั้งแต่ ตรงโคนมันจนถึงปลายเนี่ยระดับมันจะสวยงาม นะ ไม้ไม่จำเป็นต้องใช้กิ่งเยอะนะครับสำหรับไม้ลีลา
คุณบอยพานาสวัสดีอาจารย์ทุกท่านครับ
สวัสดีครับคุณปลอยพานานะ
คุณบอยค่ะ
เอาคุณบอยนะครับ ต้องขออภัยนะผมฟังชื่อผิดผิดถูกนะครับ
คุณคณิตสวัสดีครับท่านนายกและทีมงานทุกท่านครับ พี่อมรสวัสดีครับท่านนายกและทีมงานบางกอกบอนไซทุกท่านครับ
สวัสดีครับคุณชนิด เทียมอนนะครับ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับเราจะทำไม้แบบง่ายๆนะ ไม้เนี่ยมันมี1 2 3กิ่งก็จะทำให้ไม้สวยได้นะครับ
คุณภูสิทธิ์ให้ใจไปเลย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ FC บางกอก 47 ท่านนะคะ ขอบคุณที่ติดตามชมค่ะ เช่นเคยนะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะคะ ก็จะเป็นต้นมะขามนะคะ เป็นมะขามลีลาค่ะ
ครับพยายามดัดให้มีความเอี้ยวนะฮะดัดให้มีความเอี้ยว แล้วไม้ต้นนี้มันเอี้ยวอยู่แล้วนะครับเราพอดัดให้มันเข้ากับรูปทรงได้ง่ายนะครับ แล้วการดัดกิ่งเอี้ยวเนี่ยมันใช้ได้กับไม้ ทุกรูปทรงนะครับความเอี้ยวความอ่อนช้อยเนี่ยมันจะช่วยเสริมให้ไม้ดูมีเสน่ห์ขึ้นนะครับ ไม้จะดูไม่แข็งนะ ก็เป็นการใช้ไม้ กิ่งเมนน้อยนะครับเน้นลีลา นะเน้นลีลานะครับ ตอนนี้กิ่งมันยังเล็กอยู่นะครับพอเขาโตแล้วเนี่ยเราก็มาใส่รายละเอียดนะการดึงชั้นนะฮะ การแยกกิ่งต่างๆอันนี้เราเป็นการตั้งโครงไว้ก่อนนะครับ แล้วไม้เนี่ย พอเราดัดแล้วให้มันลู่ไปตามลำเนี่ยไม้มันจะดูไม่สูงนะ มันจะเข้ากับลำได้นะครับ มันจะเข้ากับลำได้แล้วก็เวลาเราทำจบนะพุ่มเนี่ยมันจะพุ่งไปข้างหน้านะ พุ่งไปข้างหน้านะครับแล้วเวลามันจบแล้วเนี่ยมันจะเข้ากับรูปร่างไม้ที่บิดบิดเอี้ยวเอี้ยวงอดีนะ เราก็ดัดไปตามสรีระของเขานะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดรูปให้ดูนะครับ ในอนาคตนะครับไม่ทราบกล้องดูชัดไหมมันจะเป็นทรงพุ่มที่ลู่ไปตามกิ่งเมนนะครับ นะ ตอนนี้เราต้องเลี้ยงให้กิ่งที่เราตั้งเนี่ยให้มันโตก่อนนะครับแล้วก็ดับไปทิศทางเดียวกัน เหมือนไม้ลู่ลมนะครับแต่ว่าจะทำฟอร์มให้มันดู ชัดเจนนะครับมันจะมีการแยก กิ่งหน้ากิ่งหลังนะเราจะไม่เป็นปลายเรียวแหลม ลู่ไปทางเดียวกันทั้งหมดนะครับ เราต้องแยกพุ่มแยกชั้นมาแต่ทรงเนี่ย จะเหมือนลู่ลมนะครับแล้วเวลาซอยไม้อย่างนี้นะมันต้องซอยให้ปลายเนี่ยมันเรียวถึงจะสวยนะครับชัดไหม
ชัดค่ะ
ครับ ก็เป็นการแก้ไม้นะครับ นะ ว่า ครั้งแรกมันเป็นแบบนี้นะครับ พอกิ่งเยอะแล้วนะฮะมันไม่สวยนะครับ ไม้เนี่ยพอกิ่งเยอะแล้วลำมันเนี่ยไม่โดดเด่นนะ ถูกกิ่งก้านต่างๆเนี่ยมันบดบังไปทั้งหมดนะเราเลยตัดออกนะครับ ตัดให้เป็นอย่างนี้นะฮะมันจะดูผิวกว่าลีลาดีกว่านะครับ แล้วไม้ลำไม่ใหญ่ไม่ต้องทำพุ่มใหญ่ๆยักษ์ๆนะถ้าพุ่มใหญ่เกินเนี่ย ก็จะไม่เข้ากับรูปทรงด้วยแล้วไม้ก็จะดูไม่สวยงามนะ ไม้ลำเล็ก มันยาวจริงแต่ลำมันเล็กเนี่ยเราก็ทำพุ่มให้เหมาะสมกับลำก็พอนะครับ นะครับ ก็ ฝากไว้ FC นะครับ ให้ท่านดูนะ มันมีใบไม่เอ่ย
นี่ใบ
ไปนอนหมดแล้ว
หาใบมาให้นายยาย ใบ
ครับอนาคตเนี่ยจะใส่ใบไปแบบนี้นะครับ
อันนี้
เราจะใส่ใบเข้าไปนะ ผมวางให้ดูคร่าวๆก่อนนะครับเราจะใส่ใบเข้าไปแบบนี้นะ พอไม้มีใบเนี่ยมันก็จะดูง่ายขึ้นนะครับเป็นเงี้ยมันจะดูลำบากแต่พอเราใส่ใบแล้วก็คงพอจะเห็นภาพได้นะครับ ก็เราจะวางตามตำแหน่งอย่างนี้นะวางตามตำแหน่ง เป็นแบบนี้นะครับเราจะวางเอาไว้ ใบนี่อย่าให้มันทะลุไปเงี้ยให้อยู่ในช่องนี้นะครับให้อยู่ในช่องนี้ นะครับ อันนี้ก็เหมือนกัน นะครับ พอมีใบแล้วเนี่ยมันก็มีชีวิตชีวาขึ้นนะครับ พอไม่เติมใบก็จะดูมันแห้งๆแล้งนะครับ ก็ต่อปลายมา เดี๋ยวรอให้เขาโตขึ้นนะครับให้กิ่งเมนใหญ่ขึ้น เราจะมาแยกแล้วเวลามีใบจะซอยให้ดูนะครับว่าไม้มันจบแล้ว ลำที่ยาวๆเนี่ยนะครับ ยาวเป็นเม็ดนะเราใช้แค่1 2 3พอ นะครับไม่ต้องไปเติมอีกแล้วนะถ้าเติมไปแล้วเนี่ยมันจะเยอะเกินนะครับ
คุณมาร์ทเมย์สวัสดีครับท่านนายกนั่งดูหลายคนที่ร้านน้ำชานครศรีครับ สุดยอดแนวความคิดครับ
ขอบคุณครับคุณมาร์ค
คุณโกวิทสวัสดีครับท่านนายกคุณออนและทีมงานทุกท่าน ไม่ลืมกดไลค์นะครับ ทุกครั้งที่เข้าชม กดแบบรัวๆให้เลยครับขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับคุณโกวิทนะ ขอบคุณคุณมาร์คนะครับและทีมงานที่นั่งเฝ้าดูนะครับ คือเราสร้างบอนไซเนี่ยนะครับเราต้องเปิดความคิดเรานะครับ เปิดใจให้กว้าง สิ่งหนึ่งที่เราต้องยึดเสมอนะครับคือโครงสร้าง ตรงนี้เนี่ยมันเป็นสิ่งสำคัญนะครับสำหรับการสร้างบอนไซ ถ้าเรายึดโครงสร้างเป็นหลักนะเราต้องเอาโครงก่อนเวลาท่านได้ไม้ได้มาหนึ่งต้นเนี่ย ท่านต้องดูโครงเป็นหลักก่อนนะครับอย่าไปตัดบังคับทรงนะบังคับทรงหมายถึงว่า พยายามเปลี่ยนรูปร่างของต้นไม้นั้นเนี่ยเราเรียกว่าบังคับทรงนะ แต่ถ้าเราทำไปตามลีลาที่ต้นไม้ให้มาแบบตรงนี้นะครับ จริงๆมันตั้งขึ้นนะผมจับนอนลงนะครับเจ้าของเดิมก็ปลูกไว้เนี่ยนะก็ตั้งกันผมมาจับนอนลง พอเรานอนลงแล้วเนี่ยสรีระต่างๆนะครับ ไม้เนี่ยลำเนี่ยมันเลื่อยไปข้างหน้าอยู่แล้ว เรามีหน้าที่คือตัดกิ่งเนี่ยหาตำแหน่งจังหวะให้ได้นะครับตำแหน่งจังหวะนี้ ระยะความห่างเนี่ยพอเลือกได้แล้วเนี่ยเราก็ดัดไปทางเดียวกันดัดไปทางเดียวกันดัดไปทางเดียวกัน มันเป็นเรื่องง่ายนะครับถ้าเราจับจุดก็ถูกนะ ระยะ การแตกตรงเนี้ยมันจะมีช่องไฟห่าง นะในรูปมันเขียนไม่ได้นะครับเพราะในรูปมันนิดเดียวนะแต่จริงมันห่างแล้วก็ดึงยาวไปนะครับการดึงยาวเนี่ยไม่ต้องชนนี่นะเอาพอเหมาะให้มีช่องอากาศแล้วก็ดึงชั้นออกไปเรื่อยๆนะ แล้วชั้นถ้าจะเอาเนี่ยถ้าสองชั้น บนล่างแล้วก็ดึงแยกซ้ายขวาออกมานะไม้มันก็จะมีพุ่ม เวลามองด้านข้างเนี่ย มันจะมีพุ่มทั้งหน้าหลังนะครับแล้วไม้เนี่ยเวลาตัดปลายมันต้องเรียว ปลายต้องเรียวนะไม้จะได้ดูคมนะอย่าให้ปลายมันทู่ๆนะ มันต้องประเภทว่าโคนเนี่ยใบกว้างแล้วก็ค่อยๆเรียวที่ปลายนะถ้าทำสองชั้นบนล่างเหมือนกันนะครับ ไม้ก็จะดูสวยงามนะฉะนั้นเนี่ยเวลาท่านได้ไม้มานะครับไม้ท่านจะเป็นตั้งมาดูแล้วมันไม่สวยมันโย่ง บิดเอี้ยวดีแต่สรีระดูแล้วแปลงๆนะท่านลองจับนอนลงตามองศาของไม้ที่สวยงามนะครับไม่จำเป็นต้องนอนแบบนี้เสมอนะ ไม้บางต้นเนี่ยมันเอน45ก็สวยนะครับก็ขอให้ท่าน ดูไม้แต่ละต้นให้ดีแล้วผมเชื่อนะครับว่า FC ทุกท่านเนี่ยมีไม้ดีอยู่ในมือ แต่บางครั้งเนี่ยเราเรียกว่าเราเลือกกิ่งเมนเยอะ แล้วเราไม่นิยมทำไม้มีกิ่งด้านคือมีทั้งซ้ายทั้งขวาอันนี้เรียกว่าไม้ทรงต้น นะครับมันไม่ผิดนะถ้าท่านทำไม้ทรงต้นเนี่ย ท่านก็จะมีความโปร่งห่างนะครับ มีความโปร่งห่างนะ เดี๋ยวถ้าจบต้นนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะดูไปดูมะนาวน้ำอีกครั้งนะครับ มันเป็นไม้ทรงต้นเหมือนกันนะแต่ว่าเป็นฟอร์มแบบธรรมชาตินะครับ
คุณนาวินสุดยอดจริงๆครับคุณคำน้อยสวัสดีครับท่านนายกลีลาสวยมากครับท่าน
ครับคุณคำน้อย
พี่อมรรูปแบบสวยมีเอกลักษณ์แนวความคิดสุดยอดครับ
ครับขอบคุณครับ
คุณ ค่ะคุณอำนาจสวัสดีครับสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพอดีก็ตั้ง อาจจะ
ไม่เป็นไรเฮียหมุนให้มันได้ฉากก็ได้นะหมุนให้มัน
ได้ไหม ตั้งให้ได้ฉากนะนี่กล้องอยู่นอกสายฝนเนี่ย
ไม่เป็นไร
อยู่นอกนั้นใช่ครับอันนี้มันเป็นทรงต้นเหมือนกันนะครับ ผมแยกประเภทไม้นะฮะ ไม้ถ้าขึ้นลำต้นแล้วกิ่งจะเป็นอย่างนี้เราถือเป็นทรงต้นนะครับเพื่อง่ายต่อการเวลานำเข้าประกวดนะ อันนี้ ไม้เนี่ย ตัวนี้นี่คือธรรมชาติให้มานะครับ นี่ก็ธรรมชาติให้มานะ แต่พอไม้เนี่ยกิ่งมันตรงกันก็จริงนะครับข้อดีคือกิ่งยิ่งใหญ่กิ่งยิ่งเล็ก ถ้ามันใหญ่เท่ากันเนี่ย มันจะบวมทันทีเลยนะครับไม้มันจะดูแบบ จะดูไม่สวยงามนะความพลิ้วมันจะหายไป นะครับ เพราะเนี่ยเวลาไม้มันกิ่งตรงกันได้แต่กิ่งหนึ่งต้องใหญ่กิ่งหนึ่งต้องเล็กไม่ต้องใหญ่เท่ากันนะครับ แล้วเราก็ไล่ขึ้นมาไม้พวกนี้ไม่มีกิ่งเนี่ยเราก็ดัดตัวเนี้ยขึ้นมาช่วยเพราะนี้ไม่มีกิ่งแตกนะครับ เราจะดัดตัวนี้ขึ้นมาช่วยนะ แล้วก็ดัดกิ่งทางออก เพื่อวันหลังเนี่ยแตกรายละเอียดมาจะมาดัดนะ เราจะมาดัดตามจุดต่างๆที่มันยังขาดฟอร์มอยู่นะ อันนี้มันต้องตั้งเป็นพื้นฐานก่อนเราต้องมีตัวนี้นะครับเพื่อทำฟอร์มใบนะ เราจะทำเนี่ยทั้งต้น พอไม้อย่างนี้นะครับ เวลาเราดูหน้ามันมีหลังด้วยนะถ้ากล้องถ่ายตรงๆแล้วไม่จี้เข้ามาเนี่ย เราจะไม่รู้ว่าไม้มีความลึกอยู่นะเพราะกล้องเนี่ยมันไม่ใช่สามมิตินะ ถ้าเราถ่ายมันถ่ายรูปธรรมดานะครับมันจะเป็นแบนนะ เพราะฉะนั้นท่านทำไม้ ท่านไม่ต้องกลัวนะครับว่าโอ้กิ่งอย่างนี้ต้องไปเอาเยอะๆไม่จำเป็นนะเอาห่างๆ แล้วเลยเป็นการดัดแยกนะแล้วกระจายกิ่งนะครับ เราต้องพยายามกระจายกิ่งออกนะ เพราะเนี่ยอันเนี้ยมันจะดูแล้ว มันจะดูแบบสบายตานะครับ แล้วหาซอยนะครับ ท่านเนี่ยจับลำให้เจอแล้วก็ท่านซอยไปเรื่อยๆนะครับ พอซอยทั้งต้นเนี่ยไม้มันจะมีแยกช่อแยกชั้นให้เราทั้งหมด การซอยไม้ก็จะง่ายขึ้นนะครับสำหรับไม้แนวใหม่นะ แต่ถ้าเราดึงกิ่งเยอะๆนะดึงเต็มต้นเลยเนี่ย ถ้าซอยแบบเดิมนะคือกิ่งเยอะ ต้นนี้เนี่ย ถ้าซอยนี่ต้นหนึ่งจะซอยต้นที่กิ่งแน่นๆเนี่ย ซอยนี่3ต้นจะได้กิ่งแน่นๆแค่ต้นเดียวนะครับ ตรงนี้เนี่ยเราดูเนี่ยนะครับท่านดูดีๆนะ มันไม่ได้ใช้กิ่งเยอะนะครับ แล้วพุ่มมันค่อนข้างกระจาย นะ ตรงข้างหน้าเนี่ยนะครับอนาคตมันแตกมาเราต้องดึงออกมานะต้องดึงหน้ามาพวกนี้เวลาแตกต้องดึงมานะครับมันไม่ใช่โล้นๆอย่างนี้นะพอมันแตกตาต้องดึงมาหน้า นะ เดี๋ยวมันจะปักให้ดูแบบนี้ผมยกตัวอย่างเราต้องดึงมาแบบนี้นะครับดึงมาปิดหน้า อันนี้ตัดนะครับเพราะว่ามันชูสูงแล้วมันดัดไม่ต้องตัดแล้วก็มันแตกมาแล้วก็ดึงมาหน้านะไม้พวกนี้เนี่ย มันจะมี ชุดหน้าเนี่ยเราจะดึงมาหน้าให้หมดนะครับ หลังเราก็ดึงกลับหลังไปไม้เวลาจบแล้วมองสี่ด้าน มีพุ่มทั้งหมดนะครับมันไม่ใช่มีแค่ซ้ายขวานะ มองด้านข้างก็จะมีพุ่มนะ มองด้านหน้าก็มีพุ่มมองด้านหลังก็เป็นพุ่มทั้งหมดนะครับแต่ สิ่งที่ได้คือระยะช่องไฟความโปร่ง การเห็นกิ่งชัดๆนะครับไม่ได้ถูกเบียดบังจนหมด นะเพราะว่าผมต้องเรียนย้ำเสมอนะครับตรงเนี้ยใช้เวลานานที่สุดนะการเลี้ยงเมนตั้งลำ ใบไม่เกิน3 ปีนะเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านสร้างไม้อย่าเอาใบบังอย่าเอาใบบังส่วนสำคัญไปนะครับ ถ้าท่านจะมีใบก็ควรจะเปิดช่องไฟ ให้เห็นโครงสร้างภายในนะครับ เป็นแนวคิดของผมนะ แล้วก็เป็นไม้มะขามนะ นี่สาวๆบางกอกดักไว้นะครับ เริ่มที่จะชำนาญกันแล้วนะ ไม่ได้ถ่ายทอดให้ดูนะครับ จะเป็นไม้ที่ตัดกันชุดหลังสุดนะครับ โตเร็วนะมะขาม รูปทรงก็จะหลากหลายนะ เอาโครงสร้างไม้ที่ธรรมชาติให้มาเป็นหลักนะครับ ถ้าติดตามชมก็พอจะจำชุดนี้ได้นะ
เป็นมะขามที่ คัดโครงครั้งแรกนะคะ เป็นมะขามใหม่นะคะ คัดโครงครั้งแรก คัดข้าวลวดไว้นะคะ ขอตอบคอมเมนต์หน่อยนะคะ คุณสมบัติ เยี่ยมเลย ขอบคุณนะคะ อ่านเลยบ่ ขอเบิ่งชื่อกัน คุณพัชวัฒน์ สวัสดีท่านนายกและทีมงานทุกท่านครับ
สวัสดีครับคุณพัชวัฒน์ครับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ทำต้นนี้ก็ใช้เวลา นิดเดียวนะครับไม่ช้านะฮะสำหรับไม้ลีลานะครับ
คุณปาลิศสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณปาลิศนะ
คุณทิติพงศ์สวยงามมากครับ
สวัสดีคุณกิติพงศ์ครับ
ขอบคุณค่ะ คุณนาวิน ได้ใจทุกต้นเลยครับ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ FC ทุกท่านนะขอบคุณคุณนาวินนะครับ
ขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะสำหรับวันนี้ก็ ขอขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะที่ติดตามชมค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณมากสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ